เริ่มเรื่องมาที่ฮายอนจู นักสืบสาวหน้าใหม่ เธอได้รับภารกิจสะกดรอยตามชายคนหนึ่ง ซึ่งเธอต้องคอยสังเกตการกระทำทุกอย่างเกี่ยวกับชายคนนี้ ระหว่างนั้นช่วงเวลาเดียวกัน ชายที่มีชื่อว่าเจมส์เขาคือหัวหน้ากลุ่มโจรที่ตอนนี้ได้เริ่มแผนการทำอะไรบางอย่าง และเรื่องที่เขาทำนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ดีอย่างแน่นอน แต่เจมส์ไม่ใช่เป้าหมายหลักของยอนจู เบื่อไหมเวลาฟังเพลงเพลินๆแต่โฆษณามาขัดจังหวะ แอดขอได้นำ YouTube Premium ราคา 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music ตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเราแถม VIU Premium อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังสปอยได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้ว สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้จะฟังสปอยหนังหรือฟังเพลง ก็ไม่มีโฆษณามากวนใจได้อีกต่อไป ท่านไหนที่สนใจ แอดจะทิ้ง ID Line ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ หรือสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา @cat4k นะครับ กลับมาที่ยอนจูที่ยังคอยสังเกตชายใส่แว่นคนเดิม และในตอนนั้นเจมส์ได้เดินชนยอนจู เจมส์ได้เดินชนยอนจูแต่ก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เจมส์นั้นต้องผิดสังเกต เพราะเธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร พอลงมาจากสถานี ยอนจูเธอก็ยังตามชายใส่แว่นติดๆส่วนเจมส์ได้ออกมาเป็นคนสุดท้าย แล้วขึ้นมาที่ลานจอดรถแห่งหนึ่ง แล้วเจมส์รอให้แสงแดดส่องเข้ามาหาเขาเพื่อบดบังตัวเองจากกล้องวงจรปิด จากนั้นเข้าไปในรถแล้วเตรียมระเบิดเพราะเขามีแผนการอะไรบางอย่าง ส่วนยอนจูเธอก็ยังตามไม่เลิก ไม่ว่าชายคนนั้นจะทำอะไร เธอจะเก็บรายละเอียดทุกอย่าง ทางฝั่งของเจมส์ที่ดูลาดเลาอยู่บนดาดฟ้า เขาสั่งให้ลูกน้องคนนี้ไปยังจุดหมายเพื่อเตรียมความพร้อม ตัดมาที่ยอนจูเธอได้ตามชายใส่แว่นเข้ามาในร้านแห่งหนึ่ง ถึงตอนนี้เธอก็ยังมั่นใจว่าเขายังไม่รู้ตัว แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดเพราะชายใส่แว่นเดินเข้ามาหายอนจูและแกล้งทำเป็นรู้จักกับเธอ แต่ยอนจูก็ทำเป็นไม่รู้จัก และเธอก็กะว่าจะเดินหนี แต่ก็ถูกจับแขนเอาไว้ ชายใส่แว่นรู้ว่าเธอนั้นตามเขามาตั้งแต่เมื่อวาน ยอนจูก็ยังปฏิเสธ เธอจึงถูกเตะตัดขา ชายใส่แว่นจึงเฉลยว่าเขาคือหัวหน้าหน่วยสืบสวนที่มีชื่อว่าฮวังซันจุน และนี่ก็คือบททดสอบของยอนจู เพื่อให้เธอนั้นสอบเข้าหน่วย กลับมาที่ฝั่งของเจมส์ที่ตอนนี้เขาดูสถานการณ์อยู่บนดาดฟ้า เขาได้ดักฟังสัญญาณวิทยุตำรวจเพื่อจะได้รู้ว่าตำรวจทำอะไรอยู่บ้าง จนกระทั่งเมื่อถึงเวลาระเบิดที่เตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้มันก็ได้ทำงาน ฝั่งตำรวจที่อยู่ใกล้ที่สุดจึงรีบไปดูที่เกิดเหตุ หลังจากการเคลื่อนไหวของตำรวจ เจมส์ก็สั่งให้ลูกน้องลงมือ และแผนการของพวกเขาก็คือการปล้นธนาคาร เหตุผลที่เขาต้องเตรียมระเบิดเอาไว้ก็เพื่อการนี้ หลอกล่อให้ตำรวจสนใจเรื่องการระเบิด พวกมันได้บุกเข้าไปในธนาคารแบ่งหน้าที่กัน คนหนึ่งจัดการถอดฮาร์ดดิสก์จัดการกล้องวงจรปิด ส่วนอีกคนก็เข้าไปในห้องเซฟเพื่อที่จะเจาะเซฟ เจมส์รู้ดีว่าถ้าพวกเขาเจาะเซฟเมื่อไหร่สัญญาณเตือนจะดังขึ้นทันที พวกเขาจะมีเวลาจัดการของทั้งหมดนั้นภายใน 3 นาที และพวกเขาก็เริ่มเจาะเซฟ แล้วสัญญาณเตือนก็ดังขึ้น คนร้ายรู้ดีว่าพวกเขามีเวลาแค่ 3 นาทีก่อนที่ตำรวจจะมาถึง ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ แต่ดันมีลูกน้องคนหนึ่งที่เห็นเงินกองอยู่ตรงหน้า เขาจึงเกิดความโลภมาก เขาพยายามโกยเงินให้ได้มากที่สุด ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในแผน หัวหน้าทีมก็สั่งให้เขาหยุดทำเพราะเวลามันเหลือน้อยเต็มทีแล้ว แน่นอนว่าตำรวจได้รับแจ้งก็รีบไปที่ยังธนาคารทันที ซึ่งพวกโจรก็มีเวลาไม่ถึง1 นาทีที่จะออกมาจากธนาคาร นี่มันไม่ได้เป็นไปตามแผนมันเกิดอะไรขึ้นข้างใน เจมเห็นว่าลูกน้องทำงานช้าไม่ตรงตามแผน เขาจึงสั่งให้พี่เบิ้มเตรียมรถไปสกัด และตำรวจก็มาถึงธนาคารพอดีที่พวกโจรนั้นขึ้นรถหนีไป ตำรวจที่มาถึงพอดีเห็นคนร้ายจึงไล่ตาม พวกโจรส่งสัญญาณให้กับพี่เบิ้มจัดการ พี่เบิ้มได้โอกาสจึงเลี้ยวซ้ายหักศอกขวางรถตำรวจ จนเพื่อนโจรนั้นหนีไปได้สำเร็จ ส่วนตัวเองก็ปิดหน้าปิดตารีบวิ่งหนีทันที และสุดท้ายพวกโจรก็หนีรอดไปได้ กลับมาที่หัวหน้าฮวัง ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องสัมภาษณ์ยอนจู เขาถามยอนจูว่า เขาขึ้นรถกี่โมงจนมาถึงร้านนี้ฉันทำอะไรมาบ้าง ยอนจูนั่งนิ่งไปสักพักและเริ่มเคาะนิ้ว เวลาที่เธอคิดอะไรเธอจะชอบทำแบบนี้ ซึ่งมันทำให้เธอนั้นมองเห็นภาพทุกอย่างที่ผ่านมาเกี่ยวกับหัวหน้า ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรถไฟกี่โมง ชนกับผู้หญิงใส่ชุดสีอะไร ลักษณะยังไง ใช้โทรศัพท์เวลาไหน ทิ้งร่องรอยอะไรไว้บ้าง ยอนจูเก็บมาหมด แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอพลาด แล้วใครคือคนที่เก็บหนังสือพิมพ์ของหัวหน้าหลังจากที่มันหล่น หัวข้อนี้ยอนจูตอบไม่ได้ หัวหน้าจึงบอกให้เธอนั้นหลับตาแล้วนึกให้ดีๆ อย่ามองแค่เป้าหมาย จงมองสิ่งรอบตัวด้วย ยอนจูก็พยายามนึกจนเธอเห็นหน้าชายคนนั้น เธอบอกรายละเอียดได้ชัดเจน และเขาก็เพิ่งเดินออกจากร้านไปเมื่อกี้ ทุกอย่างดูเหมือนว่าเธอนั้นจะตอบได้ทุกหัวข้อ แต่หัวหน้ายังบอกให้เธอนั้นต้องปรับปรุง ยอนจูกลัวว่าตัวเองจะไม่ผ่าน แต่ว่าคำตอบนั้น เธอได้มันไปแล้วก่อนหน้านี้ ยอนจูจึงหยิบหน้าหนังสือพิมพ์ที่หัวหน้าทิ้งเอาไว้ให้ แล้วก็มาเช็คดู และเธอก็ได้รู้ว่าหัวหน้าฮวางให้เธอนั้นสอบผ่าน พร้อมเข้าทีมได้เรียบร้อยแล้ว ตัดฉากมาที่กลุ่มโจร พวกเขาเก็บกวาดรถอุปกรณ์ในการปล้น แต่มีลูกน้องคนหนึ่งที่ไม่ทำตามแผน หลังหยิบเงินจากธนาคารมาด้วย และเกือบจะทำให้เพื่อนต้องซวย ลูกน้องคนนี้ก็เอาแต่บ่นว่า แผนบ้าบออะไร ตัวเองก็เอาแต่สั่งอยู่ด้านบน ได้เงินมาก็ดีแล้วนี่ สักพักเจมส์ได้ตามมาแล้วก็กระทืบสั่งสอนลูกน้องที่ไม่ทำตามแผน เพราะถ้าเกิดพลาดขึ้นมา ทุกคนก็อาจจะซวยไปด้วย นี่เป็นแค่การสั่งสอนและถ้าเกิดขึ้นอีก เจมส์เอาถึงตายแน่ หลังจากนั้นเจมส์ก็เอาของพวกนี้ไปให้กับคนซ่อมรองเท้า และลุงคนนี้เป็นคนในองค์กรมืดที่คอยมอบหมายงานให้กับเจมส์ ลุงบอกว่าคนที่ว่าจ้างก็คือประธานของธนาคารนั้น คนพวกนี้สูญเสียเงินมหาศาล แต่ก็อยากได้เงินคืน นายอยากรู้ไหมว่าทำไม เจมส์ก็เลยบอกว่าผมไม่อยากรู้ แต่ลุงก็จะบอก ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือเศรษฐี คนพวกนี้ก็เป็นขโมยเหมือนกับพวกเรานั่นแหละ จากนั้นลุงก็ได้มอบหมายงานใหม่ให้กับเจมส์ส่วนตัวของลุงเองก็เป็นแค่นายหน้าที่หางานให้กับเจมส์เพราะว่ามีคนที่ใหญ่กว่าในองค์กรสั่งมาอีกที ส่วนทางด้านหัวหน้าฮวัง เขาได้รับเรื่องคดีการปล้นธนาคาร หัวหน้าฮวังจึงบอกให้ลูกน้องรีบตรวจสอบ ทุกคนช่วยกันระดมกำลังในการตรวจสอบ ทั้งกล้องวงจรปิดบริเวณรอบๆ เวลาผ่านไปก็ยังไม่ได้อะไร เพราะคนร้ายไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย สักพักซองแจบอกเห็นอะไรบางอย่าง หัวหน้าจึงรีบมาดู แต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือ คนนี้เด็กใหม่อย่างยอนจู หัวหน้ากะว่าจะตบหัวสั่งสอน แต่หัวหน้าฮวางกลับสังเกตเห็นพี่เบิ้มพอดี นี่คือคนร้ายที่ขับรถบรรทุก และพวกเขาก็ใช้โค้ดเรียกพี่เบิ้มคนนี้ว่าฮิปโป หัวหน้าฮวางจะให้ทีมวิเคราะห์รูปร่างของเจ้าฮิปโป ที่เห็นตอนเขาวิ่งหนีก่อนหน้านี้ และหลังจากตรวจเช็คทุกอย่างตรงกันหมด และนี่ก็คือหน้าตาของคนร้าย ตอนนี้ได้เวลาตามจับฮิปโปแล้ว จากนั้นหัวหน้าได้พายอนจูมารายงานตัวกับหัวหน้าอี เธอเป็นผู้บังคับบัญชาหน่วยปฏิบัติการ ต่อมาหัวหน้าอีก็ได้มอบหมายงานทุกคนตามล่าฮิปโป หัวหน้าฮวางจึงได้นำสมาชิกในทีมให้กับยอนจูรู้จัก ทุกคนจะใช้ code name เป็นชื่อสัตว์ และหัวหน้าก็เรียกยอนจูว่า ลูกหมู จากนั้นทุกคนก็เตรียมตัวทำภารกิจตามหาฮิปโป หัวหน้าก็ได้แบ่งหน้าที่ต่างๆให้กับลูกน้อง คนแรกนกแก้วประจำทางออกที่ 7 นกกระจอกเทศประจำทางออกที่ 3 งูเห่าสังเกตบนถนน กระรอกเดินตรวจสอบหาเป้าหมาย ตุนขับรถมอเตอร์ไซค์ดูตามถนน และลิงขับรถแท็กซี่ พวกเขาพยายามอย่างหนักเพื่อหาเบาะแสของฮิปโป เวลาได้ผ่านไปจนค่ำพวกเขาก็ยังไม่เจอ การที่ตำรวจออกตามล่าฮิปโปอย่างหนักขนาดนี้ทำให้ฮิปโปดูเหมือนจะรู้ตัวแล้วว่าตำรวจออกตามล่าเขา และเวลานั้นที่ยอนจูกำลังเดินหาเบาะแส ยอนจูเธอเห็นชายคนหนึ่งที่รูปร่างคล้ายกับฮิปโป เธอจึงรีบแจ้งไปยังหัวหน้าฮวาง หัวหน้าก็บอกให้เธอนั้นใจเย็น และบอกให้กระรอกตรวจสอบ กระรอกจึงเข้าไปประจำตำแหน่ง พอได้จังหวะ หัวหน้าจึงสั่งให้บีบแตรรถ ชายคนนั้นจึงจ้องมองและปรากฏว่าคนนั้นไม่ใช่ฮิปโป ส่วนทางด้านเจมส์ตอนนี้เขาดูลาดเลาอยู่บนดาดฟ้าเมื่อถึงเวลาลงมือตามแผนพวกเขาก็ดับไฟที่ตึกบริเวณนั้นแล้วรีบเข้าไปขโมยเอกสารลับขององค์กรหนึ่งลูกน้องทำเวลาได้ดีมากก่อนที่ตำรวจจะมาถึงดูเหมือนว่าแผนการนี้จะง่ายดายแต่ทว่าเจมส์กลับเห็นใครบางคนที่ส่องกล้องมองมาที่เขา เจมส์จึงต้องรีบจัดการก่อนที่ตัวเองจะซวยเขาจึงรีบขึ้นไปบนห้องนั้นแล้วกดกริ่งให้เจ้าของห้องเปิดประตูออกมาพอเห็นว่าหมอนี่อยู่คนเดียวเจมส์ก็จัดการเฉือนทันที แต่ฉากมาที่หัวหน้าฮวางเขาเห็นใครบางคนกำลังจะโดนกระทืบยอนจูที่เดินผ่านมาก็เห็นเช่นกันเธอจึงบอกหัวหน้าไปว่าเธอจะเข้าไปช่วยแต่หัวหน้าก็ไม่อนุญาตเพราะเขาได้แจ้งตำรวจไปก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวตำรวจจะเข้ามาจัดการเรื่องนี้เองและเขาก็ไม่อยากให้เธอนั้นต้องเปิดเผยตัวตน แต่ยอนจูคิดว่าถ้ารอตำรวจคงช้าไป ถ้าปล่อยไว้ก็อาจจะมีคนตายได้เธอจึงขัดคำสั่งเข้าไปช่วยทางด้านนักเลงเห็นว่าเป็นผู้หญิงจึงพูดจาดูถูกยอนจูก็เลยเข้าไปสั่งสอนให้รู้ว่าเธอก็ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาที่จะโดนผู้ชายดูถูกได้ แต่ทว่ายอนจูกลับดันประมาทไปเธอกำลังจะโดนแทงและหัวหน้าก็เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันเวลา หัวหน้าไม่พอใจที่ยอนจูขัดคำสั่งเพราะภารกิจของตัวเองนั้นสำคัญที่สุดอย่าให้สิ่งรอบตัวมาทำลายภารกิจของพวกเราได้ ยอนจูก็เลยถามว่าถึงแม้จะมีคนตายต่อหน้าก็ต้องทำเป็นไม่สนใจอย่างนั้นเหรอคะหน้าที่ของเราคืออะไรกันแน่หัวหน้าจึงบอกว่าหน้าที่ของเราก็คือตามจับคนร้ายให้ได้การที่ทำอะไรโดยไม่คิดหน้าคิดหลังจะนำปัญหามาสู่พวกเรากันเองคนแบบนั้นเราไม่ต้องการ ส่วนทางด้านเจมส์หลังจากที่จัดการทุกอย่างตามแผนเขาได้เข้ามาหาคนซ่อมรองเท้าเอาของที่ขโมยมาให้แล้วแล้วก็บอกว่าผมต้องไปจากที่นี่แล้วนะครับ ลุงจึงบอกให้เขาทำงานชิ้นสุดท้ายให้ก่อนที่เหลือฉันจะจัดการเองนี่คิดว่าฉันกำลังขอร้องอยู่เหรอนี่ไม่ได้เป็นการขอร้องแต่มันเป็นคำสั่งต่างหากแล้วเจมส์ก็บอกว่าผมไปก่อนละครับในเมื่อเจมส์ปฏิเสธลูกจึงสั่งสอนให้รู้สำนึกว่านี่คือคำสั่งที่เจมส์จะต้องทำตาม ทันทีที่เขาโดนรัดคอเขาจึงต้องหาทางรอดโดยการเหยียบให้มิดคันเร่งรัดเข็มขัดก่อนที่รถจะพุ่งชนเข้ากำแพงและเข้าจัดการคนของลุง จากนั้นเจมส์ก็รีบกลับมาหาลุงในสภาพที่เหงื่อขึ้นคอแน่นอนว่าลูกน้องของลุงคนนั้นได้ตายไปแล้วและเจมส์ก็ได้บอกกับลุงไปว่านี่เป็นงานชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผมไม่ได้ขอร้องแต่เป็นคำสั่งเช่นกัน ในเช้าวันต่อมาทีมหัวหน้าฮวางที่นั่งรอยอนจูเนื่องจากว่าเธอมาช้าหัวหน้าจึงบอกให้เธอลืมเรื่องเมื่อวานไปซะแล้วเรามาเริ่มต้นใหม่กัน ดวงวันนี้บอกว่าลูกหมูที่วิ่งเข้ามาจะนำโชคมาให้ งั้นเรามาลุยกัน จากนั้นทุกคนก็เริ่มตามหาฮิปโปอีกครั้ง เวลาผ่านไปพวกเขาก็ยังหาฮิปโปไม่เจออยู่ดี จอนจูจึงเอาแผนการที่เธอนั่งคิดทั้งคืนมาบอกกับหัวหน้า ตอนที่โดนทิ้งเมื่อวานฉันได้กลับไปนั่งคิด ฮิปโปจะชอบหายไปในจุดที่ไม่มีกล้อง แต่ถ้าเราเชื่อมกันเป็นรูปสามเหลี่ยม และตีกรอบให้แคบลงจากจุดที่เราเคยตรวจสอบ ฮิปโปน่าจะอยู่บริเวณนี้ เราต้องเน้นหาที่นี้เพิ่ม ฝั่งนั้นคงคิดมาดีแล้ว หัวหน้าไม่มีอะไรจะเสียจึงบอกให้ลองดู และครั้งนี้เขาส่งยอนจูลงพื้นที่ หลังจากลูกหมูลงพื้นที่ครั้งแรกก็แจ็คพอตและคาดว่าเจอฮิปโปเข้าให้แล้ว ดูจากรูปลักษณ์ตรงกัน 90% แต่ต้องเห็นหน้าก่อน หัวหน้าจึงส่งทีมเข้าไปช่วยและให้ลูกหมูพรางตัว ตุนบอกว่าเห็นฮิปโปเข้าไปในร้านสะดวกซื้อให้กระรอกจัดการต่อ แต่ลูกหมูก็บอกว่าไม่เจอกระรอก นั่นก็เป็นเพราะว่ากระรอกได้ปลอมตัวเป็นพนักงานอยู่ในร้านยืนตรงหน้าของฮิปโปแล้ว และกระรอกก็ยืนยัน 100% เป็นฮิปโปตัวจริง เมื่อยืนยันแล้วว่าเป็นฮิปโป ลูกหมูจึงสะกดรอยตามไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง หัวหน้าจึงถามว่ามีเหรียญใช่ไหม ในช่วงที่รอลิฟต์ที่อยู่ในลิฟต์ด้วยกัน เธอทำตัวตามปกติทุกอย่าง และการที่เราจะตามใครเราต้องกดชั้นบนสุด เพื่อจะดูว่าเขาอยู่ชั้นไหน และเขาก็กดอยู่ที่ชั้น 7 พอถึงชั้น 7 หัวหน้าจึงบอกให้ทำเหรียญหล่น เพราะนี่คือการแสดงเพื่อจะรอดูว่าฮิปโปอยู่ห้องไหน เมื่อรู้ห้องของฮิปโป หัวหน้าฮาวังจึงส่งกระรอกเข้าจัดการต่อ หน้าที่ของกระรอกก็คือเก็บปลายนิ้วมือที่อยู่ในปุ่มลิฟต์และติดตั้งกล้องสอดแนมบริเวณห้องของฮิปโป ตัดฉากมายังเจมส์ซึ่งตอนนี้เขากำลังเริ่มวางแผนการปล้น และเจมส์คือนักวางแผนที่เก่งเป็นอย่างมาก เขาเช็คเวลาคำนวณเวลาทุกอย่างอย่างแม่นยำเพื่อการปล้นจะได้ราบรื่น หลังจากวางแผนเสร็จ เขาจะส่งรหัสลับไปให้กับลูกน้องด้วยซูโดกุ เป้าหมายต่อไปของการปล้นก็คือตลาดหลักทรัพย์ แค่พวกเขาแอบเข้าไปติดตั้งโปรแกรมก็เสร็จงาน ตัดมาที่ยอนจูที่ยังเฝ้าดูฮิปโป เวลาก็ได้ผ่านไปนาน แต่หมอนี่ก็ยังไม่ออกจากห้องสักที หลังจากนั้นหัวหน้าจึงขอตัวมาที่ที่หนึ่ง และสถานที่ที่เขามาก็คือห้องของคนที่เจมส์นั้นฆ่าตายชายสองกล้องคนนั้น พอพวกเขาเข้าตรวจสอบดูแล้ว คนร้ายไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย พวกมันดูรอบคอบเป็นอย่างมาก ส่วนเหยื่อก็เป็นผู้ชายที่ชอบแอบถ่ายส่องกล้องดูห้องคนอื่น ซึ่งการแอบถ่ายของเหยื่อก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้ ว่าเขานั้นตั้งกล้องถ่ายภาพจากมุมนี้ แต่ดันไปเห็นหมอนั้นที่บนดาดฟ้า และชายคนนั้นนั่นแหละคือตัวการ ต้องตามหาตัวนักวางแผนให้เจอ กลับมาที่ยอนจูที่พวกเขาก็ยังเฝ้าซุ่มการเคลื่อนไหวของฮิปโป จนเธอได้เห็นว่ามีแม่บ้านคนหนึ่งของตึกไปเก็บขยะมาทิ้งให้กับฮิปโปยอนจูจึงตามไปเก็บขยะของฮิปโปมาตรวจสอบสภาพนี้ก็คือไม่น่าจะเอามาเลยแต่นั่นก็ทำให้หัวหน้าเห็นอะไรบางอย่าง ยอนจูจึงรีบจัดการคุยหาหลักฐานจนสามารถหาได้ครบจากนั้นหัวหน้าจึงให้ทีมช่วยกันแกะรหัสลับพวกเขานำเศษกระดาษพวกนี้มาปะติดปะต่อกันจนเป็นรหัสลับและจัดการถอดรหัสลับจนได้รู้แผนการต่อไปของคนร้ายแผนการของคนร้ายก็คือตลาดหลักทรัพย์ ต่อมาฮิปโปเริ่มเคลื่อนไหวลิงที่ขับแท็กซี่ก็มาดักรอจึงเข้าไปรับตัวพร้อมกับเจ้าหน้าที่คนอื่นก็รีบตามไปโดยกระลอกกับตุนจะสอดแนมที่ดาดฟ้าตอนนี้ทุกคนได้ยินทุกอย่างที่คนร้ายพูด พวกนั้นวางแผนและแบ่งหน้าที่ของแต่ละคนฝั่งตำรวจก็สงสัยว่าพวกนั้นคุยโทรศัพท์กับใครหรือคนในสายจะเป็นคนสั่งการวางแผนปล้นหัวหน้าอีจึงบอกให้แกะรอยสายนั้นแต่น่าเสียดายที่เจมส์ได้วางสายไปก่อนซึ่งตำรวจก็ได้เรียกเขาว่าเงามืด จากนั้นเจมส์ก็ได้เดินทางมาที่ตลาดหลักทรัพย์เจมส์สังเกตบริเวณโดยรอบอย่างละเอียดและเขาก็สังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำตัวแปลกๆฝั่งหัวหน้ากับยอนจูก็มาที่ตลาดหลักทรัพย์เช่นกันระหว่างนั้นหัวหน้าได้สังเกตเห็นเจมส์เขารู้สึกคุ้นๆเหมือนกับเห็นที่ไหนมาก่อน ต่อมาหัวหน้ากับยอนจูจึงแยกย้ายกันดูคนละตึกเป้าหมายของทั้งสองก็คือเงามืดหมอนั่นอาจจะเป็นใครก็ได้และมันชอบอยู่ที่สูง ส่วนเจมส์ที่อยู่บนดาดฟ้าตึกแห่งหนึ่งเขาดักฟังวิทยุของตำรวจเหมือนเดิมและสังเกตเห็นผู้หญิงที่ทำตัวแปลกๆคนเดิม แน่นอนว่าเธอคือนกแก้วหนึ่งในทีมของหัวหน้าฮวัง เจมส์จึงเฝ้าดูการกระทำของเธอและฟังที่ตำรวจคุยกันและเจมส์ก็รู้แล้วว่าพวกเขาถูกจับได้แล้ว เจมส์จึงรีบโทรบอกลูกน้องให้ยกเลิกแผนการทั้งหมดและรีบออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นทันที ในช่วงเวลานั้นที่เจมส์ใช้มือถือตำรวจก็จับสัญญาณได้พอดีตอนนี้ได้ตำแหน่งของเจมส์แล้วมันอยู่ระหว่างสองตึกที่หัวหน้ากับยอนจูดูอยู่ ส่วนเจมส์ก็หนีลงทางบันไดหนีไฟเพราะแผนล่มขณะที่หัวหน้าฮวางกำลังขึ้นไปบนดาดฟ้าและมันก็ทำให้หัวหน้าได้ยินเสียงเจมส์ที่กำลังลงมาจากบันไดและเจมส์ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของหัวหน้าเช่นกัน ยอนจูที่รู้เรื่องจึงรีบวิ่งไปช่วยหัวหน้าหัวหน้าก็ได้ยินเสียงเจมส์เปิดประตูหนีเขาจึงต้องรีบตามเจมส์ไปตอนนี้เจมส์ไม่มีทางเลือกเขาจึงทุบกระจกกระโดดออกหน้าต่างหัวหน้าฮวังก็ไม่มีทางเลือกจึงกระโดดตามไป ฝั่งหัวหน้าอีได้สั่งการล้อมเมืองจับกลุ่มให้ได้ตอนนี้กลุ่มคนร้ายโดนตามล่าพวกเขาจึงแยกย้ายออกเป็นสองทางคันแรกขับฝ่าด่านยางแตกจนปืนลั่นใส่หัวทีมของตัวเองตายอีกกลุ่มก็โดนยิงสกัดบนสะพานทำให้พวกเขาดวลเดือดกับตำรวจแต่ก็ไม่อาจที่สู้ตำรวจได้และโดนจับได้ในเวลาต่อมา ตัดฉากมาที่หัวหน้ากับยอนจู ทั้งสองได้ตามสัญญาณมือถือของเจมมาถึงบริเวณคลอง หัวหน้าจึงบอกให้ห้องควบคุมโทรหาเจมเพื่อจะหาตำแหน่งของเขา เจมที่นั่งอยู่เขาก็รับโทรศัพท์ แต่ก็ยังระแวงอยู่ดี เจ้าหน้าที่ก็แกล้งบอกว่าทำรถของเขาเป็นรอยเพื่อให้เขาพูด แต่เขาก็ไม่ยอมพูด ยอนจูสังเกตเห็นคนรับสายโทรศัพท์มีอยู่5คน ทางด้านเจมที่ระแวงอย่างนั้นเขาจึงวางสายทิ้งไป ฝ่ายตำรวจก็โทรหาอีก แต่ก็ไม่มีสัญญาณแล้ว หัวหน้าหวังจึงบอกให้ยอนจูหาคนที่วางสาย ซึ่งเจมได้ถอดแบตออกแล้ว และแกล้งรับสายต่อทำให้ไม่ผิดสังเกต แต่ทว่าพอหัวหน้าเห็นเจมเขาก็จำได้เลยว่าก็เห็นอยู่ที่ใต้ตึกตลาดหลักทรัพย์ หัวหน้าหวังจึงได้ตามเจมไป ส่วนเจมก็ระแวงทุกคนที่เข้าใกล้กับเขา เขาระวังตัวเป็นพิเศษ และหัวหน้าหวังก็เกือบโดนจับได้ ตอนนี้เจมเริ่มจะสงสัยเขาแล้ว หัวหน้าหวังจึงส่งให้ยอนจูจัดการต่อ ตอนนี้เจมฝ่าสัญญาณไฟไปอีกฝั่งทำให้ยอนจูตามไม่ทัน เธอกะว่าจะข้ามตามไป แต่หัวหน้าหวังก็ห้ามเอาไว้ เพราะจะโดนจับได้ ทางด้านกระลอกก็มาถึงพอดีจึงรับช่วงต่อไป เขาแต่งตัวเป็นตำรวจเข้าไปหาเจมและขอปรับเงินที่ฝ่าสัญญาณไฟโดยขอตรวจสอบบัตร หัวหน้าบอกให้ตรวจสอบบัตรแล้วก็ปล่อยไป ส่วนเจมก็ทำทีว่าหาบัตร แต่เขาก็ลีลาจนกระลอกรอไม่ไหวจึงขอเลขบัตรแทน และนั่นมันทำให้เจมนั้นสงสัยท่าทีของกระรอก ทางด้านยอนจูที่ยืนรอสัญญาณไฟอยู่นั้นรอเวลาเพื่อจะเข้าไปช่วยกระรอก สักพักเธอก็เห็นกระรอกนอนลงกับพื้น แล้วเจมก็รีบเดินจากไปทันที ยอนจูเห็นอย่างนั้นเธอจึงรีบไปดูกระรอก และเธอก็ต้องตกใจได้เห็นว่า ตอนนี้กระรอกโดนแทงเข้าที่คอและลำตัว ยอนจูเห็นอย่างนั้นเธอกลับตกใจเป็นอย่างมาก เธอจึงรีบกดแผลห้ามเลือดเอาไว้ แต่หัวหน้าอีให้ตามคนร้ายต่อไป ปล่อยกระรอกเอาไว้แบบนั้น เดี๋ยวจะมีคนเข้าไปช่วย ยอนจูเธอทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆ แล้วใครมันจะทิ้งเพื่อนได้ลงคอ กระรอกโดนแทงเข้าเส้นเลือดใหญ่ทำให้เขาเสียเลือดมาก และเขาก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนเจมส์ก็สามารถหนีรอดไปได้ ตัดฉากมาที่เจมส์เขากลับมาหาคนซ่อมรองเท้า พวกเขามีเรื่องต้องสะสาง ลุงจึงบอกว่าลังเลอะไรอยู่ล่ะ จัดการให้เรียบร้อยสิ แล้วคนที่เจมส์ต้องการจัดการก็คือลุง และลุงก็รู้ว่าที่เจมส์มาครั้งนี้เพื่อจะมาฆ่าเขา ลุงจึงสั่งให้ลูกน้องฆ่าเจมส์ทิ้งซะ ไม่ว่าลุงจะมีลูกน้องเยอะขนาดไหนก็เอาเจมส์ไม่ลง พอจัดการลูกน้องเสร็จ เขาก็เข้าไปหาลุงแล้วก็แทงทันที ไม่มีการพูดคุยอะไรทั้งสิ้น และลุงก็ได้สิ้นใจไป ส่วนทางด้านยอนจู เธอก็ยังเสียใจที่ต้องเสียเพื่อนร่วมทีมไปแบบนั้น เธอเห็นเพื่อนที่บาดเจ็บอยู่ตรงหน้า แต่เธอกลับช่วยเพื่อนไว้ไม่ได้ทำให้เธอนั้นทำใจลำบากที่จะยอมรับความจริง มันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดที่เธอต้องผ่านมันไปให้ได้ วันต่อมายอนจูก็ต้องทำงานตามปกติ เธอขึ้นรถไฟไปทำงาน แต่แล้วจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาชนเธอ และมันก็ทำให้เธอนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น วันที่เจมส์เดินชนกับเธอ ยอนจูนึกถึงคำพูดของหัวหน้าที่บอกให้เธอนั้นมองรอบด้าน พอนึกดูดีๆ มันทำให้เธอเห็นทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เจมส์ถืออยู่และหน้าตาของเขา ลักษณะเหมือนกับคนร้ายที่ตามหาไม่มีผิด ยอนจูจึงมาดักรอที่ร้าน และเวลานั้นเธอก็เห็นคนร้ายเข้าแล้ว ชายคนนี้ที่พวกเธอนั้นตามหา เธอจึงพยายามติดต่อหัวหน้าแต่กลับติดต่อไม่ได้ และดูเหมือนว่าเจมส์เริ่มจะสังเกตเห็นยอนจูเข้าแล้ว เจมส์ได้เดินออกมาเพื่อจะไปอีกทาง ส่วนทางด้านหัวหน้าบังเอิญเจอกับลูกทีมตัวเอง พอขึ้นรถเขาจึงเปิดมือถือแล้วก็ได้รับข้อความจากยอนจูว่าเจอคนบงการเข้าแล้ว หัวหน้าฮวังที่รู้แบบนั้นจึงรีบโทรบอกหัวหน้าอี หัวหน้าอีจึงสั่งให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อม เพื่อเข้าไปช่วยยอนจูติดตามคนร้าย ตัดฉากมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ตอนนี้เจมส์เข้ามาเอาพาสปอร์ต เงินและปืน กับคนที่เขารู้จักเพราะเขาต้องไปจากที่นี่ แน่นอนว่ายอนจูยังจับตาดูอยู่และส่งพิกัดบอกกับหัวหน้า จากนั้นเจมส์ก็ได้เดินออกไปจากร้าน ยอนจูกะว่าจะเดินตาม แต่ทว่าเจมส์กลับมาหาเธอซะก่อน ยอนจูเห็นคนร้ายต่อหน้าก็ตกใจ แต่ก็ต้องตั้งสติ พยายามอย่าให้คนร้ายรู้ว่าท่านสะกดรอยตาม เวลาต่อมาหัวหน้าได้รับข้อความจากจอนจูบอกว่าเธออาจจะถูกโจมตี หัวหน้าฮวังเห็นข้อความก็เริ่มเป็นห่วงยอนจู เธออาจจะตกอยู่ในอันตราย ซึ่งตอนนี้รถติดเป็นอย่างมาก หัวหน้าจึงต้องรีบวิ่งไปแทน กลับมาที่ยอนจู เจมส์ที่เข้ามาหาเธอนั่งตรงหน้าของเธอ เขาจึงถามเธอไปว่า เราเคยเจอกันหรือเปล่าครับ ยอนจูก็ตอบไปว่าไม่นะคะ ไม่เหรอ แล้วคุณตามผมมาทำไม สถานการณ์เริ่มไม่ดีเข้าแล้ว แต่ยังไงก็ต้องเล่นละครถ่วงเวลาไปก่อน จนกระทั่งหัวหน้าเข้ามาในร้าน พอเจมส์เห็นหัวหน้า เขาจำได้ทันทีเลยว่า หมอนี่เคยตามเขา เจมส์จึงบอกยอนจูไปว่า ผมน่าจะจำคนผิด แล้วก็เดินออกไป ยอนจูรู้สึกโล่งใจสุดๆ นึกว่าจะโดนเล่นงานซะแล้ว หัวหน้าก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจัดการต่อเอง และเขาบอกให้ส่งกำลังเสริมมา ฝั่งยอนจูเพิ่งสังเกตเห็นว่ามีดที่โต๊ะนั้นมันได้หายไป ตอนนี้อยู่กับเจมส์และหัวหน้าฮวังต้องอันตรายอย่างแน่นอน เธอจึงรีบไปช่วยหัวหน้า ทางด้านหัวหน้าฮวังเดินมาเจอกับเจมส์พอดี เขาคิดว่าเจมส์คงยังไม่รู้ตัวและจำเขาไม่ได้ แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆ หัวหน้ากลับโดนแทงเข้าที่ท้องอย่างจัง หัวหน้าฮวังพยายามสู้เต็มที่ แต่หมอนี่มันก็แรงเยอะออกมากๆ คนขับรถได้รับคำสั่งให้ใช้ปืนจึงรีบไปช่วยหัวหน้า โชคดีที่ยอนจูส่งเสียงมาก่อน เจมส์จึงต้องรีบเดินหนีไป ยอนจูเข้าไปดูหัวหน้าเพื่อที่จะช่วยแต่หัวหน้าก็บอกให้เธอนั้นรีบตามไปเพราะคนที่เห็นหน้ามารก็มีแต่เธอกับหัวหน้าฮวางและให้ระวังตัวไว้ด้วย ยอนจูไม่มีทางเลือกที่ต้องรีบตามไปเธอรีบมากจนเกินไปจะลืมเอามือถือไปด้วย พอวิ่งออกมาเธอก็เห็นผู้ชายลักษณะคล้ายกันวิ่งไปอีกทางแต่ที่ไหนได้กลับเป็นคนละคน ตอนนี้ยอนจูสับสนไม่รู้จะทำยังไงไม่เห็นชายคนนั้นแล้วเธอทั้งเจ็บใจทั้งโกรธแค้นแต่ทว่าหลังจากฝนหยุดยอนจูก็เห็นเจมส์อีกครั้งเธอจึงรีบตามไป ส่วนทางด้านหัวหน้าไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะหัวหน้าแอบเอานิตยสารใส่ท้องตัวเองไว้ก่อนหน้านี้แล้วจึงไม่เป็นอะไร ทางฝั่งยอนจูได้ตามเจมส์ไปที่สถานีรถไฟ หัวหน้าจึงเร่งให้ทีมรีบตามหาเธอจากกล้องวงจรปิดเพราะยอนจูไม่ได้เอามือถือไปด้วยเมื่อรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนจึงรีบไปช่วยตอนนี้ยอนจูยังตามดูเจมส์อยู่เธอไม่รู้เลยว่าหมอนี่จะขึ้นรถไฟไหมยอนจูจึงเสี่ยงดูแต่เจมส์ดันไม่ขึ้นและรู้ทันยอนจูยอนจูจึงแย่งมือถือของชาวบ้านแล้วรีบออกมาจากขบวนรถไฟ ฝั่งหัวหน้ากับทีมก็มาถึงสถานีรถไฟแล้วเขาจึงเร่งหาตัวของยอนจูจากกล้องวงจรปิด ส่วนยอนจูที่ตามเจมมาเธอก็คลาดสายตาจากเจมไปแล้วแต่เธอก็สังเกตเห็นประตูทิศเหนือเปิดทิ้งเอาไว้เธอจึงคิดว่าหมอนั้นคงหนีไปจากที่นี่ทางนี้ ยอนจูก็เลยโทรบอกตำแหน่งแต่สัญญาณมันไม่ดีคุยกันไม่รู้เรื่องหัวหน้าหวังได้ยินแต่ประตูทิศเหนือเขาจึงคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่แถวนี้จึงบอกให้ทีมลงไปที่นั่น ทางด้านยอนจูตามมาก็ไม่เจอกับใครเธอไม่รู้ว่าเจมอยู่ที่ไหนแต่ที่ไหนได้เจมแอบอยู่ข้างๆแล้วพุ่งตัวออกมาแล้วเขาจับยอนจูพร้อมที่จะฆ่าเธอทิ้งได้ทุกเมื่อ เวลาต่อมาตำรวจก็ลงมาถึงแต่ก็ไม่เจอใครทั้งนั้นเป็นเพราะยอนจูนั้นโดนปืนจ่อหน้าอยู่ ฝั่งตำรวจคนหนึ่งที่เดินตามหน้าเพื่อนไปก็โดนยิงตายทันทีและเจมได้ใช้ยอนจูเป็นตัวประกันตำรวจเข้ามาเพื่อที่จะช่วย เจมเห็นอย่างนั้นถ้าอยู่ที่นี่ต่อไปต้องโดนจับแน่ จังหวะนั้นรถไฟก็วิ่งมาพอดียอนจูจึงใช้ปากกาที่แอบหยิบเข้ามาแทงเข้าขาของเจมตำรวจก็บอกให้เจมนั้นวางปืนลงจังหวะที่รถไฟเข้าใกล้เจมกับตัดสินใจกระโดดข้ามไปอีกฝั่งและเขาก็หนีรอดจากตำรวจไปได้ เจมที่คิดว่าตัวเองนั้นรอดแล้วเขาวิ่งมาจนถึงทางออกแต่เขาก็ต้องหยุดเพราะเห็นใครบางคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าของเขาซึ่งคนนั้นก็คือหัวหน้าวางหัวหน้ามาดักรอก่อนหน้านี้แล้วถ้าเจมย้อนกลับไปก็เจอกับตำรวจเป็นสิบอยู่ข้างหน้าก็มีแค่คนเดียว เจมจึงตัดสินใจดวลปืนกับหัวหน้าวางทั้งคู่ถูกยิงไม่ต่างกันแต่เจมกลับถูกยิงที่จุดสำคัญผลสุดท้ายหัวหน้าเป็นฝ่ายชนะแล้วเจมก็ได้สิ้นใจไป ภารกิจที่ยาวนานได้จบลงแล้ว ถึงแม้ทุกคนจะจบลงแต่ความกล้าหาญของเพื่อนตำรวจจะไม่มีวันลืมเลือน 1 เดือนต่อมามีรายงานว่าเงามืดคนใหม่ได้เดินทางมาที่เกาหลีใต้ทีมหัวหน้าฮาวังได้รับภารกิจยืนยันหน้าตาตอนนี้ตรง 70% ที่เหลือให้ยอนจูจัดการยอนจูจึงใช้แผนให้เพื่อนวิ่งชนเพื่อให้ชายคนนั้นเข้ามาช่วยเธอและยืนยันเป้าหมายตรงกัน 100% ชายคนนี้คือคนที่เจมส์ร่วมงานด้วย จากนี้ไปเป็นภารกิจใหม่ที่พวกเขาต้องจัดการ และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ